นึ่งปลา เอาพริกสดค่ะมื้อนี้ ใส่พริกสด บ่คั่วดอก ใส่พริกสดเลย โอ้ย มีวันต่อพี่น้อง ได้กินนึ่งปลา ใส่มะนาว ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลนี่แหละพี่น้อง ข้าวเจ้าก็มี ข้าวเหนียวก็มี ปรุงเครื่องธรรมดาของเฮานี่แหละจ้ะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาล แต่ว่ายายยอบ่กินผงนัวเด้อค่ะเด้อ นี่ใส่มะนาว บีบมะนาว พริกสด ตำพริกใส่กระเทียมนะคะ ตำพริกตำกระเทียม เอามะนาวใส่สองซีกก่อน เพื่อมันเปรี้ยว นี่นึ่งปลา นี่จ้า เดี๋ยวเขาเอานึ่งปลาออกมาพี่น้อง ปึ๊บ นี่ก็นึ่งปลา นี่นึ่งผัก เอานึ่งผักก่อน นึ่งปลาใส่กะหล่ำ กะหล่ำปลีค่ะ นี่ก็มันฮ้อน หวานดีเด้อผัก จะจัดผักต่างหาก จัดไอ้ปลาต่างหากเนาะ จะมันจะบ่นั่นกัน ก็จะเอาปลา นี่ก็เป็นปลา เอาปลาตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง นี่ ปลานิลตัวใหญ่อยู่ อึ๊บ เดี๋ยวเอาทัพพีก่อนอันนี้ ตัก โอ้ย มันไหล นี่ โอ้ ตัวใหญ่ได้สามชิ้นพู้นนะคะ ชิ้นเดียวพอ ก็จะเก็บไว้เหมือนเดิม เอาไปพอกินหมด ไป เราก็ได้อาหารของเราแล้วจ้า นึ่งปลาลวกผัก นึ่งปลาแล้วก็น้ำจิ้ม ไปค่ะ กินข้าวจ้า